ผักกูดนะจ๊ะ ผักขึ้นห้างนะปลอดสารพิษ ไม่มีแล้วเอาใส่ถุงหมดแล้ว วันนี้มีอะไรที่ได้ออกรายการเยอะแยะ จะได้ดีไปโฆษณาเขา ว่า ปลูกเล่นๆมันก็ได้เงิน ยายกินผักอันนี้ด้วย ไปดูเดิน เขาจะได้ใส่ถุงไปง่ายๆ
มันไม่ตายเหรอเวลาเราตัดอย่างเงี้ย
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายตัดสั้นๆเนี้ยมันจะแตกดีเดี๋ยวย่าจะเปิดให้ดูว่า มันเกิดยังไง
อืม
นี่เห็นพักนะประจำอยู่หลายปี รู้ไหมแต่ก่อนนี่พืชเศรษฐกิจอะไรดีที่สุดอุดร เนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกเนี่ยเดี๋ยวมันก็ออกจนเนี่ยมันแทงยอดแล้วเนี่ยเอาไปใส่ดินให้ถึงขนาดนี้
ดินต้องเป็นดินประเภทแบบไหนครับ
7 วันก็งามโฟ
ได้ดินโคลนอย่างนี้เหรอ
ไม่ใช่เดี๋ยวดินอย่างนี้ก็ได้แต่ต้องรดน้ำนะ
อ๋อ อ
มันต้องถึงน้ำนะ
ืม
มันไม่ถึงน้ำมันคือมันก็ไม่เกิด
อืม
ยายก็จะทำไว้เขา คนทำถนนเนี่ยเขามาสั่ง เนี่ย อันนี้คือยอด
มะขามมาเพิ่งออกไม่ใช่เหรอ
ไม่บอกยังสดอยู่มันยังเล็กอยู่
ว่ามันเพิ่งออกเหรอ เดี๋ยววันหลังก่อนวันนี้ยัง
โอ้ไปด้วย
อ่าออกตัวถ้าสวยๆหน่อย
ทีวีไง
เออ
นี่ขาย
น้ำพริก
เออเอาสิ
น้ำพริกมะขาม
เอาสิ
วันนี้ยัง วันแกงส้มผักกระเฉด
อยากไปอยุธยาอยากไปที่กรุงเก่าแล้วก็ถ่ายให้เขาดูช้างม้างัวควายอะไรเงี้ย เป็นคนชอบเที่ยว
มะขาม
ไปลง YouTube เหรอ ใช่ไหม
แกงส้มอ่ะแกงส้มผักกระเฉดเคยกินไหม
เป็นคนหูตึง
อ๋อ นี่เอาไปทำอะไรอะเนี่ย
ไหน
รากมันเนี่ย
เขาเอาไปปลูก
อ๋อเอาแต่รากเนี่ยนะ
เขาซื้อแล้วต้นละ3 บาท
ต้นละ3 บาท
พันต้นละ3 บาท เก็บให้แบบนี้เนี่ยเก็บให้แบบนี้นี่คือ10ต้น เนี่ย10ต้นเนี่ย
ราคาเท่าไหร่นะตอนนี้ราคา10 บาทหรืออะไรนะเนี่ย
นะ
ในนี้ราคาเท่าไหร่นะ
ต้นละ3 บาท
ต้นละ3 บาท
อันนี้คือ10ต้น30 บาทเนี่ย30 บาท
ถ้าใครอยากซื้อของคุณป้ามาซื้อที่ไหนเนี่ย
โอ้อย่าพูดอย่างนั้นอย่าลงไปนะหากคนมาซื้อมันเอาไม่ไหว
<laughs> ป้าเรืออะไรเลย
คนเดียว
เออเดี๋ยวขายไม่ทัน
ขายนิดๆหน่อยๆชาวบ้านเงี้ยได้อยู่แต่ว่าเป็นทางการมาสั่งไปเลยเงี้ยไปลมตายแน่
เออเอาไม่ขายไม่ทันอีกใช่ไหม โอเค